สวัสดีเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับครูฝนในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยในภาคเช้าๆแบบนี้นะคะ วันนี้ตรงกับเช้าวันพุธที่ 17 นะคะ พฤศจิกายน 2564 นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนกันเลยนะคะ วันนี้เนื้อหาของบทเรียนของเรายังเป็นสาระที่2นะลูกนะ ยังเป็นสาระที่2สาระที่2ว่าด้วยเรื่องของการเขียนนั่นเองนะคะ การเขียนในวันนี้ที่คุณครูจะนำเสนอก็คือเรื่องของการเขียนจดหมายนะลูกนะ เรายังอยู่ในเรื่องของการเขียนจดหมายประเภทที่3กันอยู่นะคะ ในวันนี้โอเคนะคะก่อนหน้านี้เราก็เรียนไปแล้วแหละนะคะ2ประเภท วันนี้เราจะเรียนประเภทที่3กัน ก็คือเรื่องของการเขียนจดหมายแสดงความยินดีนะคะคำว่ายินดีคืออะไรเด็กๆทราบไหมจดหมายแสดงความยินดีคำว่าแสดงความยินดีคืออะไรคะลูกตามความเข้าใจของเด็กๆเองคำว่ายินดีคืออะไร คำว่ายินดีคือ อะไรคะใครทราบคำว่ายินดีคืออะไร
ดีใจด้วยนะ
ก็คือดีใจด้วยใช่ไหมคะยินดีด้วยแสดงความจริงใจด้วย
ดีใจด้วย
ยินดีด้วยดีใจด้วยนะคะเป็นการอวยพรอย่างหนึ่งใช่ไหมคะลูกเมื่อเพื่อนประสบผลสำเร็จหรือใครก็แล้วแต่นะคะที่เรามีความปรารถนาดีให้นะคะเราเรียกจดหมายชนิดนี้ว่าจดหมายแสดงความยินดีเรามาดูกันว่าจดหมายแสดงความยินดีนั้นมันจะมีความแตกต่างจากจดหมายประเภทอื่นอย่างไรบ้างพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะเรามาดูนะคะความหมายกันก่อนนะจดหมายแสดงความยินดีนะคะก็คือจดหมายเขียนขึ้นมาเพื่อเป็นการแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสต่างๆหรือในสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะเพื่อส่งความปรารถนาดีหรือส่งคำอวยพรนะคะให้ผู้นั้นเมื่อเขาเกิดความสำเร็จขึ้นมานะคะเป็นการส่งความปรารถนาดีเป็นการแสดงความจริงใจโดยใช้ถ้อยคำที่มีความอะไรคะมีความอะไรคะมีความยินดีเนาะส่งให้กับบุคคลที่เรารักนะคะเพื่อร่วมแสดงความยินดีกับสิ่งที่เขาประสบผลสำเร็จนั่นเองนะคะโอเคค่ะเราไปดูกันต่อนะคะเมื่อเราทราบแล้วนะคะว่าจดหมายแสดงความยินดีคืออะไรนะคะเราไปดูหลักและวิธีการเขียนจดหมายแสดงความยินดีกันบ้างหลักข้อที่1นะลูกนะก็คือเราจะต้องมีการเลือกใช้ถ้อยคำนะคะที่เป็นข้อความที่แสดงออกถึงความยินดีกับเพื่อนหรือกับบุคคลอื่นนะคะที่เราต้องการเขียนจดหมายฉบับนี้ถึง 2. เลือกใช้ถ้อยคำที่สั้นกระทัดรัดได้ใจความนะคะเหมาะสมเกี่ยวกับเนื้อหาของจดหมายนะคะว่าดูว่า เขาอะไรคะเขาประสบผลสำเร็จในเรื่องอะไรหรือเราจะเขียนยินดีเพื่อนเกี่ยวกับเรื่องของอะไรหรือสถานการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นนะคะจะต้องเลือกใช้ถ้อยคำที่สั้นกระทัดรัดนะคะแล้วก็เหมาะสมกับสถานการณ์หรือเรื่องราวที่เราจะเขียนด้วยข้อ3นะคะเนื้อหาของจดหมายนะคะจะต้องเป็นเนื้อหาที่มีความกระชับนะคะแล้วก็ภาษาที่ใช้จะต้องมีความจริงใจนะคะใช้ภาษาที่ตรงไปตรงมานะคะไม่เยินเยอะนะคะตรงประเด็นนะคะแล้วก็เขียนสื่อความหมายตามจุดประสงค์ในการเขียนจดหมายได้อย่างชัดเจนนะคะอันนี้ก็เป็น หลักวิธีการนะคะในเรื่องของการอะไรคะในเรื่องของการวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของการเขียนจดหมายก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับจดหมายประเภทเดิมนักเรียนมันเป็นอย่างนี้อีกแล้วนะคะ เปิดทีไรจะต้องแก้ใหม่ทุกครั้งเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะครูอธิบายก่อนนะคะทีนี้ก็เหมือนเดิมค่ะทีนี้เราไปดูในส่วนของตัวอย่างการเขียนจดหมายกันนะคะจดหมายแสดงความยินดีก็จะมีองค์ประกอบเหมือนกับองค์ประกอบของการเขียนจดหมายทั่วๆไปแต่จะแตกต่างกันตรงที่ว่าเนื้อหาของจดหมายตรงนี้นะลูกนะจะต้องเป็นลักษณะของข้อความที่มีการแสดงความยินดีให้กับผู้ที่ได้รับนะคะเพื่อส่งความปรารถนาดีหรือส่งคำอวยพรต่างๆเนื่องในสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะทีนี้นะคะก็จะมีอยู่4ส่วนด้วยกันนะคะ4ส่วนส่วนที่ไม่ใช้ก็คือส่วนที่1ใช่ไหมคะลูกส่วนที่2 3และ4เราก็ใช้ปกติใช่ไหมองค์ประกอบอื่นๆเหมือนกับจดหมาย ที่เราเรียนมา2ประเภทเหมือนกันทุกประการต่างกันเพียงแค่เนื้อหาเท่านั้นนะคะก็คือ1ประกอบไปด้วยองค์ประกอบที่1ตรงนี้เดี๋ยวครูจะแก้ให้นะคะพอดีว่าไม่รู้ว่าไฟมันเป็นอะไรเนาะ องค์ประกอบที่1ก็คือที่อยู่จะต้องอยู่ตรงนี้นะลูกนะที่ครูเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้นะคะจะอยู่มุมบนขวาของกระดาษเขียนจดหมายนะคะประมาณ3บรรทัดก็ประกอบไปด้วยบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดแล้วก็ตามด้วยรหัสไปรษณีย์ค่ะก็คือองค์ประกอบที่1จะเป็นที่อยู่ของผู้เขียนจดหมายนั่นเองนะคะองค์ประกอบที่2จะประกอบไปด้วยวันที่ในการเขียนจดหมายตรงนี้นะคะก็อยู่กึ่งกลางหน้ากระดาษเขียนจดหมายหรืออยู่ส่วนที่3ของกระดาษเขียนจดหมายนะคะองค์ประกอบที่3ก็จะเป็นคำขึ้นต้นนะคะคำขึ้นต้นของการเขียนจดหมายนะคะก็จะใช้คำว่าเรื่องกับเรียนนะคะถ้ามีสิ่งที่ส่งมาด้วยเราก็ใส่ลงไปนะคะถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ตรงนี้นะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องขอแสดงความยินดีเรียนผู้ปกครองนางสาวมาริกาภูผานีนะคะสิ่งที่ส่งมาด้วยก็คือมีเอกสารสิ่งที่ส่งไปด้วยอยู่1อย่างนะคะก็คือเอกสารนะคะรายชื่อผู้มีสิทธิ์ได้รับทุนเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียนะคะจำนวน1ทุนนะคะเขาประกาศรายชื่อมาเราก็แนบจดหมายฉบับนี้ให้กับเพื่อนนะคะสืบเนื่องจากโรงเรียนของเรานะคะได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมการสอบชิงทุนการศึกษาเรียนต่อที่ต่างประเทศวงเล็บนะคะประเทศออสเตรเลียในระดับชั้นปริญญาตรีนะคะสาขาวิศวกรรมศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยออสติกาคอลเลจนะคะอันนี้เป็นชื่อมหาวิทยาลัยที่เด็กคนนี้นะคะนางสาวมาริกาภูผานีเขาได้รับทุนไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียนะคะในระดับปริญญาตรีนะคะทีนี้นะคะเขาจะทำอะไรต่อเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะบัดนี้ผลการสอบแข่งขันได้ประกาศออกมาแล้วซึ่งนางสาวมาริกาภูผานีได้ผ่านการคัดเลือกให้ได้รับทุนการศึกษาในครั้งนี้ดังนั้นทางโรงเรียนของเราจึงขอแสดงความยินดีกับผู้ปกครองที่บุตรหลานของท่านได้รับทุนนี้ซึ่งรายละเอียดและกำหนดการต่างๆทางโรงเรียนจะแจ้งให้ทราบเพิ่มเติมในภายหลังนะคะอันนี้ก็คือโรงเรียนเขาเขียนขึ้นมาแจ้งให้กับผู้ปกครองได้รับทราบเป็นการเขียนแสดงความยินดีเพื่ออะไรคะเพื่อแสดงความยินดีกับผู้ปกครองแล้วก็อันนั้นเมื่อสักครู่นี้เป็นเนื้อหาจดหมายนะลูกทีนี้ก็จะเป็นคำลงท้ายก็จะใช้เหมือนเดิมลูกขอแสดงความนับถือ แล้วก็ลงชื่อผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะนายอภิวัฒน์ชัยวัฒนากรนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนวัฒนานครตรงนี้นะคะก็คือเด็กม.6 พูดง่ายๆก็คือจดหมายฉบับนี้นะคะผู้อำนวยการเขียนถึงผู้ปกครองนะคะของเด็กหญิงมัลลิกาภูผานีนะคะเพื่อร่วมแสดงความยินดีว่าในโอกาสที่น้องนะคะได้อะไรคะสอบชิงทุนเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียได้นะคะผู้อำนวยการก็เลยเขียนแสดงความยินดีไปส่งไปยังอะไรคะไปยังผู้ปกครองของเด็กคนนี้นะคะนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนขององค์ประกอบนะคะในส่วนของการเขียนจดหมายก็จะมีส่วนประกอบเหมือนกับองค์ประกอบอื่นๆของการเขียนจดหมายทั่วๆไปที่เราเขียนมา2ประเภทนะคะก็จะมีจดหมายแสดงความขอบคุณใช่ไหมคะแล้วก็จดหมายแสดงความเสียใจแต่จะแตกต่างกันตรงเนื้อหาตรงนี้เท่านั้นเองนะคะเราก็เปลี่ยนเพียงแค่เนื้อหาแล้วก็เปลี่ยนที่อยู่เท่านั้นเองนะคะถ้าใครไม่อยากเปลี่ยนก็ไม่เป็นไรประมาณนี้นะคะโอเคค่ะอันนี้เราก็จะเห็นไปแล้วว่ารูปแบบในเรื่องของการเขียนจดหมายนะคะมันจะมีลักษณะคล้ายๆกันทีนี้เวลาเด็กๆเจอข้อสอบนะคะเด็กๆจะต้องอ่านเขาไม่ได้ตัดมาทั้งหมดนะลูกนะเขาจะตัดมาเฉพาะบางส่วนบางตอนของเนื้อหาเท่านั้นนะคะเช่นตัดส่วนของเนื้อหาจดหมายแล้วเขาก็จะถามเป็นข้อสอบค่ะลูกในข้อสอบพอในระดับชั้นม.1 หรือข้อสอบโอเน็ตก็จะมีข้อความมาปั๊บประมาณ 3-4 บรรทัดแล้วก็จะถามว่าจากจดหมายจากเนื้อความของจดหมายข้างต้นนี้นะคะผู้แต่งนะคะเขียนสื่อความหมายถึงจดหมายประเภทใดแบบนี้หนูต้องสามารถดูกลุ่มข้อมูลนั้นให้ได้ตีความเนื้อหาจดหมายนั้นให้ได้ว่ามันเป็นจดหมายประเภทอะไรนะใน4ประเภทนะคะก็คือจดหมายแสดงความขอโทษจดหมายขอบคุณจดหมายแสดงความยินดีแล้วก็จดหมายแสดงอะไรคะ แสดงความอะไรนะมีอยู่4อย่างขอโทษขอบคุณยินดีแล้วก็เสียใจนะคะมีอยู่4ประเภทเราก็วิเคราะห์แค่นั้นเองนะคะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกอะไรบ้างนะคะสำหรับปีนี้เนาะข้อสอบโอเน็ตแต่เราจะเรียนให้ครบเราเหลืออีกประเภทหนึ่งนะคะในชั่วโมงหน้าเราก็จะเรียนอีกประเภทหนึ่งก็จะจบแล้วนะคะโอเคค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆได้เขียนจดหมายแสดงความยินดีนะคะโดยกำหนดสถานการณ์ขึ้นมาเองนะคะคนละ1ฉบับเท่านั้นเองนะคะให้หนูเปลี่ยนที่อยู่เป็นที่อยู่ของตนเองแล้วก็เปลี่ยนนะคะในส่วนของเนื้อหาจดหมายนะคะส่วนอย่างอื่นองค์ประกอบอย่างอื่นลักษณะของการเขียนรูปแบบการเขียนเหมือนกันทุกประการนะคะประมาณนี้แล้วก็อัพงานมาส่งให้กับคุณครูได้ตรวจกันนะคะโอเคค่ะสำหรับบทเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะเรื่องของการเขียนจดหมายประเภทที่3ก็คือจดหมายแสดงความยินดีนะครูฝนก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ